สวัสดีครับพบกับพวกเราช่อง
แสนคูณ
<laughs> วันนี้เราจะไปไหนครับ
ไปถูขี้ไคลให้น้องเมตตา
วันนี้ ครับวันนี้เราก็จะไปถูขี้ไคลให้น้องเมตตากันนะครับ ไปถึงเราก็ต้องมีอาวุธแปรงนะครับ มีแปรงคนละอันนะครับ
แปลงไม่มีครับ
ก็ไปถูถูถู
แปลงไม่มี
เดี๋ยวถูหลังให้นะครับ ถูหลังให้
แปลงไม่มีครับ
ก็แปรงเตรียมไว้ได้นะครับ เดี๋ยวไล่เจ้าของเขา
อะไรอยู่คงก็ถู
ต้องไล่เจ้าของเขาถูด้วยนะครับ ผม เพราะวันนี้ก็ไปกับ แรงๆครับ ไปกับลูกน้องนะหนึ่งคนนะครับ
ไม่ต้องกลับเองครับ
เป็นน้องในหมู่บ้านนี่ครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรารอชมตอนที่ไปถึงน้องเมตตาเลยนะครับครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ใกล้จะถึงหน้าร้านแล้วนะครับ นี่ก็มาถึงแล้ว อันนี้ก่อน FC มาหรือเปล่าน้องเมตตาเนี่ย เอ๊ะติ๊กติ๊กตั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 ก มีคนอยู่ไหม ถึงแล้วนะครับ ปิดกระจกล็อกคอเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลงมาแล้วนะครับ <laughs> ยืนโยกอยู่ เปิดน้ำเลยครับทุกพี่ ไหนอาวุธเราอยู่ตรงไหนกัน นี่ก็จะเป็นอาวุธของน้องกัน นี่จะเป็นอาวุธของพวกเรานะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ 2-3 อันนะครับ อาบน้ำให้เมตตาก่อน นี่อันนี้เอาแปรงมาเปิดน้ำด้วย
ไปจะบ้า
ถือมาเลย เปิดน้ำด้วยนะครับเปิดน้ำด้วย โอ้ทำบาปใช่ไหมเปิดน้ำด้วยนะครับ เปิดน้ำด้วย เมตตา ฮะ ไม่เป็นไร สายโยกสายโยก วันนี้เราจะไล่เจ้าของเขามาถูขี้ไคลให้ <laughs> เคยมีไหมครับ กินน้ำก่อนลูกเดี๋ยวกินน้ำก่อนนะครับ วันนี้โทรศัพท์ไม่อยู่นะ สายโยกสายโยก กินน้ำก่อนโอ้ยหิวน้ำมาก ขี้ไคลเต็มเลยนะครับ ขาดอยู่ใส่วะกันมากวะ กูดเลย ดูสิ คุณไปทำอะไรเขานะฮะ โอ้น้องเมตตาตกใจหมดเลย นึกว่าใครจะมาทำร้ายหนู <laughs> โอ้ วันนี้ทำไมอ้วนจังเลยครับ วันนี้อ้วนจังเลยนะน้องเมตตาเนี่ย สายโยกสายโยก โยกอีกแล้ว มาครับพี่หญิงคนละไม้คนละมือ คนละไม้คนละมือ
มันดึงกระเป๋าพี่ขาดเลย
นึกว่ามีกล้วยโอ้ดูสภาพน้องเมตตานะครับ ดูผลงานน้องเมตตานะ อันนี้เขาหากล้วยนะครับขาดเลยอ่ะ
เมื่อกี้สะพายอยู่อย่างเงี้ย นี่หัวเงี้ย มันคิดมันมีกล้วยไงมัวแต่คุยโทรศัพท์อยู่เงี้ยมันดึงหัวพี่เข้าไปในคอมาเลยอ่ะ
<laughs> ดีนะครับมันไม่กินหัว
เนี่ยดูอ่ะเกินไปไหม
อันนี้เอาไว้นี่นะครับอันนี้คือคนละอันนะครับ
อันนี้เดี๋ยวให้ FC คนไหนอยากได้ส่งให้เลย
อันนี้ มันขาดแล้วครับ
ไม่รู้ว่าไปเป็นเทียนเลย
นู่นตะกร้าด้วยอันหนึ่งนะ
ตะกร้าเขาพัง
<laughs> โอ้
โอ้ลมพัง
โอ้ดูผลงานนะครับ วันนี้ไม่ได้มารอบเที่ยงนะครับงานเยอะเหลือเกิน แตกโอ้ไม่ได้นี่ไม่ได้ไม่ได้ พี่ไอ้มาวะคนละไม้คนละมือนี่ ถูขี้ใคร ถูขี้ใครช่วยกัน <laughs>
เดี๋ยว อาปาร์คทราเวลยังไม่มีคอนเทนต์นี้
อีกคนหนึ่งหายนะครับคนหนึ่งไปตัดหญ้าให้ทันใจวันนี้ทันใจก็ท้องเสีย เพิ่งแสดงก็ท้องเสียนะครับ โยกโยกโยก โอ้มัน เมตตามันนะครับ
ฟังข้างหลัง
กันหลังด้วยหลัง
อันนั้นไง
มีแต่ขี้ใครนะครับ
เดี๋ยว
ใส่นิดเดียวพอเด้อ ใช่ถูก
อ่ะ โอ้โอ้โอ้เปิดแผลเปิดเลยต้อง แผลเปิดเลยต้อง
แผลอะไรอ่ะ
แผลที่ว่ามันเอาหัวไปโขกกับแสนคูณบ่
แผลมันลอก โขกเสานี่บอก
โขกเสา
โหดร้ายขนาดนี้
เห็นของกินแล้ววิ่งใส่ไม่เห็นของกินแล้ววิ่งใส่ไม่ดูเสาบ้าน หัวแตกเลยนะน้องเมตตา
ทุกวันไหม
ก็ช่วยกันครับคนละไม้คนละมือวันนี้ผมสะดวกนิดนึงนะครับผมสบายหน่อยเพราะผมเป็นคนถือกล้องนะ <laughs> จักรแหลนไม่มานะครับ
ขัดหน้าขาวขัดหน้าขาวก่อน ขัดหน้าขาวเนาะ
ใส่เยอะโพสพี่หญิง
เห็นไหม โอ้ โอ้ลูกแม่
เท้าผุเลยล้างหน้าวะ
เดี๋ยว
อยากไวรัลไหม
มันเข้าตา
ว่าอยากไวรัลต้องสาวๆใส่บิกินี่มานะ สวยจัง
ไปข้างในถอดเสื้อผ้า
เอาน้องลายสัก
โอ้ ขนาดอาบน้ำให้ตัวเองยังโคตรขี้เกียจเลยนี่ไม่อาบน้ำให้ช้าง
ถูถูถู
อย่าพูดสิออกกล้องอ่ะ
ถูถู
อายเขา
โอ๊ย
สัก
ตกใจหมดเลย
ถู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 
ไอ
กับพักตด
ตดด้วย
เอาเอาเอา
แล้วกูนั่งกินเหล้าไปมันอยู่นั่งรอดูมันนี่แหละ
อันนี้ก็ฟินเหลือเกินครับโยกอย่างเดียวเลย
ตดไอ้เหี้ย ตอนแรกคิดว่ามันไอที่ไหนได้ไปดูยังขี้มันเล็ดเต็มก้นเลย
น้องเมตตาฟินนะครับน้องเมตตาฟิน
นอนตดเลยนะเว้ยคือเวลามันนอนท้องมันจะพับไปข้างอย่างเงี้ย แล้วแบบมันไล่ลมไล่ลม
บูลลี่น้องอ่ะบูลลี่น้องอ่ะเราอ่ะ
ฉีด
โอ๊ย
น้ำให้เมตตา
แล้วจะพี่ฉีดเอง
ล้างน้ำหน่อยล้างน้ำหน่อย น้ำมันแห้งแล้ว
อ๋อ
ขี้ใครเยอะมากนะครับ ที่เขาอยู่เมื่อก่อนอยู่ในตามเขานะ อยู่ตามป่าตามเขาก็เลย ขี้ใครเยอะ เขาก็เล่นดินเล่นโคลนก็
เดี๋ยวขอโทษนะ
จะได้เวลายุงกัดไม่เข้านะครับเพราะว่าวันนั้นผม เอาอันนั้นอะ
ลงดิลงตอนนี้
ขูดดูอะขูดในผิวน้องดูอะดิน
ไม่
โอ้ขี้ใครเต็มเลยอ่ะ
เต็มนะครับ
เล่นไม่ได้
เราต้องอาบน้ำให้สะอาดสะอ้าน
มีเยอะอยู่
เป็นผู้สาวเหนือนะครับ ต่อไปก็จะเป็นผู้สาวสุรินทร์แล้วเนี่ย ถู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 
เป็นระบบ ไม่ใช่สายยางเป็นสติกเกอร์ ระบบของเราจะติดรถของเราอยู่
วอเตอร์ฟอลวอเตอร์ฟอล
โอ้เมื่อยแล้วครับ
ทีนี้เราคนอาบเปียก
<laughs> เหนื่อยแล้วนะครับควานน้อย
เหนื่อยแล้วเหนื่อย
ควานน้อยของเราเหนื่อยแล้ว
มาน้อย
บาดแผลเยอะเหลือเกินนะครับ
เข้าตาเปล่า งานหนีเลยน่าจะเข้าตาจริงๆว่ะ
โอ้
โอ้คันคันครับถูแล้วถูช่วยแล้วโอ้ย
ต้องใช้แชมพูเด็กแล้ว ไม่ระคายเคือง
ไม่แสบตา
ไม่ได้หนังหนาเนี่ย
โอ้ยยังไงก็อาเซปโซ่เลยไหม
บริษัทบำรุงผิวไหนยังไม่มีแชมพูสำหรับช้างก็
จะทำมาเลยนะ
ผลิตมาเลยนะครับ
โอ้
อาบเองดีกว่า
ฉีดเองจ้าฉีดเองจ้า
โอ้
แปรงฟันแปรงฟัน
เริ่มเก่ง
ต้อง
บ้วน
แล้วเริ่ม
ทำแปรง
ปาก
เก่งแล้ว
ฟันใหญ่ให้นะ
เริ่มเล่นน้ำเองอะไรเองแล้ว
มอเตอร์โชว์ก็ยังมี
โคยตี้ใช่ปะวันหลังต้องใส่ชุดว่ายน้ำมา
บิกินี่ล้างรถไงนี่บิกินี่
เออใส่ชุดบิกินี่
นี่มาถ่าย
อาบน้ำช้าง
มาอาบฝั่งนี้ด้วยนี่ฝั่งนี้
เฮ้ยได้นะไวรัลแน่
เดี๋ยวพาไปดูผิวนะครับ
เปิดเพลงเลยไหม
หลังจากที่
มันมีงูออกมา
ขัดขี้ไคลแล้วนะ
ล้างช้างรอ
ขัดขี้ไคลแล้วโอ้ยผิวสวยนะครับ แต่ว่าผิวเขาออก
โคโยตี้เซ็กซี่ Elephant Wash
เหมือนลายตุ๊กแกเยอะมากนะ ครับ
ยังเดี๋ยวสักพักไปข้างหลังนะมันก็จะเอาจริงสักพักก็ลงเหมือนเดิม
นี่ดา หนูทำไมไม่อยู่เฉยๆบ้างลูกเฮา
แป้งทาแป้ง
เฮานิ่ง
ยังไม่ไม่ค่ำๆเลยมันจะเชือกไว้ไม่ให้ยุงอะไร
เฮานิ่งเฮานิ่ง อยากจะไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย ขัดไปเทียน้อยนะครับถ้าเราขัดวันเดียวหมดก็ไม่ได้นะครับ
ช้างมันไม่ยุ่งอยู่แล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้ที่จับหางแล้วแม่งเดินหนีตลอดเลย
ชุลมุนไปแล้ว
นะ ไม่ชอบ
เดี๋ยวเอาแชมพูอยู่ไหน
คัน
ถู เหล็ก
สระผมสระผม
ผมหาง มันจะ
จะได้ผมสวยๆ
<laughs> มีแต่ขี้ไคลนะครับ โอ้โห
ไม่ชอบหันมาหาตลอดเลย
จับหางงูนะ
เหม็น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  เหม็นเหม็น
โอ้เป็นฟองแล้วครับเนี่ย เป็นฟองแล้ว
เอาไปด้วยดีกว่า
เออที่เขาตั้งแต่เช้าไป
น้องเมตตาอันนี้เราก็ไปตัดหญ้ามาให้นะครับ อันนี้คือต้นกล้วยเขาไปตัดมาเอง ส่วนผมก็จะมีหญ้ามาให้นะครับ
อันนี้ก่อนตัวนี้
มีหญ้าเนเปีย สวยครับ
กลับมาแล้ว
อร่อย
ลบ
เดี๋ยวนี้หายบ่อยหลานกูชอบเอาไปบ้าน
ต้มแดง
บางแมว
เมตตาสุดสวยสายโยก เมตตาสายโยกต้องเปลี่ยนชื่อไหมนี่
รอเขา
เมตตาสายโยก
นั่งมาได้
เออว่ะแก้มฝั่งนี้แม่งแดงเข้าฝั่งนู้นนะ ใช่ไหม
แบบวัวช้างหมดแล้ว
ออกไปไหนอยากออกไปอยู่ข้างนอกหรือเปล่า อยากไปแล้วมั้งวันนี้อยากไปอยู่ข้างนอกแล้วมั้ง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับน้องเมตตาอาบน้ำทุกวันนะครับ ทุกเย็นเราเขาจะอาบแบบนี้นะครับ เพราะว่าขี้ไคลเยอะนะครับพอขี้ไคลเหลือน้อยๆก็จะให้น้องอาบเองนะครับก็ให้น้องอาบเองถูต้นไม้นะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ดูจนจบคลิป ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้ก็ท้ายคลิปแล้วก็ วันนี้ก็จะมาบอกบุญด้วยนะครับบุญกฐินวัดป่าบ้านจินดานะครับ
อย่าเหยียบอย่าเหยียบถอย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 ลูก
ก็ ใกล้จะถึงวันแล้วนะครับผม
ถอยถอยถอย
น้องแสนคุณก็จะทำกองกฐินไปที่วัดป่าจินดา1กองนะครับใส่รถเข็นลากไปเลยนะครับผมส่วน FC ท่านไหนนะครับอยากจะร่วมบุญกับแสนคุณก็สามารถติดต่อได้นะครับเดี๋ยวผมจะมีข้อมูล ช่องทางการติดต่อไว้ข้างล่างคอมเมนต์หรือใต้ลิงก์คลิปเลยนะครับ ก็ FC ท่านไหนอยากจะร่วมบุญด้วยก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ อีกไม่นานแล้วนะครับออกพรรษานี่มันประมาณ อีกไม่กี่วันนี้เองครับเดี๋ยวก็ถึงแล้วไปแล้วนะครับสวัสดีครับ